สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่รายการลูเกมเมอร์นะฮะ ก็ผมก็จะมาเล่น Slendytubbies กับคุณ สัตว์เดียว
โอเคครับสวัสดีกันด้วยนะครับผมพบกับรายการ
คุณไซโตะ
Saito Cast Gaming นะครับผมก็อยู่กับผมไซโตะอย่างเช่นเคยนะครับผมหลังจากที่ผมไม่ได้ cast เกมนานเนื่องจากไมค์พังนะครับผมก็โอเค ก็ cast แม่งโดยใช้ไมค์โน้ตบุ๊กนี่แหละ
ฮะ ไหมพัง ไหมพัง
ไมค์ ก็วันนี้ก็อยู่ในเกม Slendytubbies 2 นะครับผมซึ่งเป็นเกมแบบขนตุดลุกกันเลยทีเดียวนะครับผมก็โอเค ไอเกมเนี้ยด่านนี้อยู่ในด่านชื่อว่า อะไร
ผมกดในตำนาน
เขาวงกตอะไรสักอย่างนี่แหละครับผมซึ่งด่านนี้มี Slendytubbies ทั้งหมด 4 ตัวนะครับผมแล้วซึ่งรูปร่างของมันเนี่ยจะไม่กรีดแล้วนะครับ มันจะมีรูปร่างภายนอกกับรูปลักษณ์ภายนอกเปลี่ยนไปจากเดิมนะครับผม ซึ่ง เราต้องหาคัสตาร์ดให้พบให้ได้นะครับผม ให้ครบ
และที่ผมหายไปนานนั่นก็เพราะว่า
ขี้เกียจ
Camtasia ใช้ไม่ได้นะฮะ แล้วก็
โอเค
Action ผมก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน ผมเลยต้องมาใช้โปรแกรม FabFab แทนนะฮะ
เอาขออภัยนะครับผมสำหรับมีเสียงการมีเสียงเดี๋ยว อย่าแย่งกันพูดสิ ก็ ขออภัยสำหรับการเสียงสะท้อนหรือว่าเสียงคีย์บอร์ดของยังไงก็ขออภัยนะครับผมซึ่งตอนนี้ไมค์ผมพังนะครับผมขออภัยจริงๆนะครับ เฮ้ยคัตตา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 
โดน
ก็เดี๋ยวกรุณาหลีหูฟังนะครับผมสำหรับคนที่ไม่อยากฟังเสียงดังๆนะครับผมซึ่งผมกรี๊ดไปแล้วนะครับสำหรับเล่นด่านนี้ test กันตอนแรกนะครับ โอ เค
รูป
เราไปกันทางไหนนะทางนั้นจำไม่ค่อยได้อะ
ผม พวกผมมาเล่นไม่ใช่อะไร
อ๋อ Slendytubbies 2จะมีคล้ายๆ
ไม่ได้มาเล่นเก็บคาตานะมาเล่นหมด
Outlast หน่อยนะครับ สำหรับคนที่อยากเล่นก็ไปเล่นในเว็บได้นะครับ พิมพ์ไป Slendytubbies 2 นะครับผม โอเคก็เท่านี้ก็สามารถ
เลข 2ก็ได้มั้ง
ก็ได้ก็สามารถเข้าเล่นเกมได้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งการเลียนแบบของ Outlast ทุยให้ Outlast ป่ะวะ น่าจะ Outlast แหละ ก็กดคลิกขวาจะเป็นการซูมกล้องซูมเข้าซูมออกนะครับ EQ เนี่ยครับโอเค กดคลิกขวาซูมกล้อง
EQ คือการขยายภาพขึ้น
เฮ้ย ได้ยินไหม
ขยายภาพเข้าขยายภาพออก
ได้ยินไหม
เนี่ยอันนี้เป็นเสียงของไอ้ตัวเด็กยาวหน้าเข้าไปจุ่มเด็ดขาด
<laughs> ก็ถามว่าเลขตรงกล้องคืออะไร คือมันเป็นการเวลาวิในการส่องกล้องนะครับผม ซึ่งมีการจำกัด
เป็นวิในการส่องกล้อง
เมื่อส่องแล้วเนี่ยเหมือนมันเป็นแบบ Night Mission นะครับผม โอเค
แก้มันออกยังไงผมก็ไม่รู้นะฮะ เห็นในคลิปเขาแบบส่องได้ไม่จำกัดเลย
เหมือน Night
ผมทำไม่เป็นนะฮะ
อย่าไปแฮกครับ มึงอย่าแฮกทั้งเกมผีด้วยเหรอ
ไม่ได้แฮกไม่ได้แฮก ในคลิปเขาแบบซูมได้ไม่จำกัดเลยว่ะ
โอเค
ที่เคยไปดูนะ ว่าติดเอ้ย
ทางไหนวะ
ใจเอ้ยมัน
เฮ้ยทางนี้เนี่ยที่มีผีอะ
ไหน
ตรงนี้นะครับผมที่ผมมาตายกันตอนนั้นนะครับผม
นี่เหรอ แน่นอน
เสียงไม่มีเนาะ
วิ่งเข้าไปนี่แม่งเอ้ยเดี๋ยวเราต้องไปรอผีก่อนโอ้โหยังไม่ต้องไอ้นี่
ไม่ดีมากสรุปมึงจะมาหาอะไร
ไม่รู้ เอ้าผีมันไปเฝ้าพระตาที่อื่นวะมันไม่ได้เฝ้าตรงนี้ที่เดิมแล้ววะเอากี่อันเนี่ยมึงอะ
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้กูเก็บคัตตาร์ดมาอันหนึ่งใช่ไหม
ไปเก็บคาตาของผีเหรอ
ใช่ไหม กูไปเก็บคัตตาร์ดมาอันหนึ่งใช่ไหม
ของผีที่มันจะเฝ้า
แล้วกูไปเก็บตรงทางแยกตรงนั้นใช่ป่ะ ไอ้ตรง ชิบหายแล้วครับ
ทำไม
กูไปเก็บตรงกลางทางตรงนั้นมา ไอ้ตรงนั้น ผีมันยังไปไม่ถึงแล้วกูไปเก็บมาไอ้เหี้ยเสียงมาแล้วได้ยินไหม
นะ
เสียงมา
เราเตรียมตายเลย
เอ้ย
เป็นไรลูก
ภาพ อยู่ตรงนี้ มึงมาทั้งครอบครัวโอ้โห
เราจะ
ชัดไหม
หายกันแล้วนะฮะ
กูบอกแล้วใช่ไหมว่ากูเก็บตรงนั้นมา เริ่มกลัวแล้วอ่ะ
ไม่มี ยัง
งอหน้าจุ่มดิ
ไม่มี
เอาหน้าเอากล่องทุยเอากล้องส่องเข้าไปดิ
ไม่มียังไม่มี
เตรียมดีหูฟังนะครับผมสำหรับคนที่ กลัวเสียงดังนะครับผม ส่วนผมก็นะผมเป็นคนที่ในชีวิตจริงผมเป็นคนที่กลัวที่แคบอยู่แล้วด้วยผมก็เริ่มกลัวๆแล้วเหมือนกันแหละ เนี่ยเสียงใกล้มากเลยอะ
ทีนี้ ถ้าเดินเข้าไปตรงนี้นะ
หันดูด้วย
ถ้าเดินเข้าไปตรงนี้นะ ถ้าเดินมาตรงนี้นะเราจะทำการได้ยินเสียงกรีดนะฮะ
มีไหม
พร้อมยัง
พร้อม
เอาละ
วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง ไม่อยู่แล้วมันตามล่าแล้วชิบหายวิ่ง
ไม่ต้องเอ้ยรอดู เดี๋ยวก็ผัดรอ
โอ้ย
จะมาบ่
ถึงก็สะบัดไม้ว่าทีเลยกันเลยทีเดียว
จะมาบ่
เมาส์วะ
มึงกี่นาทีแล้วจิม
ไม่รู้ของกูถ่ายเป็นที่แค่ไม่มีนี่ ไม่มีเวลาบอก9ถ้า9ไปเลย คุณรอไปเลยครับเดี๋ยวผมอยู่ข้างหลังให้
เดินมากับกูก็ดีนะ
<laughs> กูเสียวไม่ตายคู่อ่ะ
ว่าก็นั่นเลย
ให้กูเดินไปฮะมึงเดินออกไปข้างนอกทำไมทางนี้มันก็มีทาง
เอามาตามมา อุ้ย
โอ้ชิบหายแล้วทางตัน
แม่โอ้วิ่ง
อ้าวไม่ใช่ทางนี้นี่หว่าทางตันทางนี้
ยิ้มมาดิมึงไปไหนอะ
ชิบหายแล้วไม่มาทางนี้
ยิ้ม
โอ้โหเสียงไกลมากอะ
มึงพามันมา
มาแล้วมาแล้ว ไอ้
เดี๋ยว
เหี้ยมาแล้ว ไอ้ วิ่ง
ทางตันเปล่าทางตันเปล่า
วิ่งวิ่ง
เร็วตอบยิงก่อนไอ้เหี้ยตายแอม
ไอ้เหี้ยทางตันการันตีบูนอย่างเดียว
เจ้าเดินเจริญดีโมเลยตัดเลย
เอาอะ มันมา ไอ้เหี้ย
ซูมกล้องเข้าไปดูดิ
มาวะ
ไม่มายังไม่มาเลยอ่ะ
อยู่ตรงนี้ก่อนได้ไหม
เราจะทำการซูมกล้องไปใกล้ๆนะฮะ
แล้วใครเป็นชื่อเซ็กซี่เคตี้อะออกไปแล้วด้วยน้องสายจะตายหรือเปล่า มาปะวะ
ออกไปดูให้
โอ้ยกลัวโว้ย
ไม่แน่มันก็เดินเข้ามาไม่ได้เหมือนตอนนั้นน่ะ
เดี๋ยวรู้สึกเป็นทางยาวนั่นไงนั่นไง
ว้าวมึงมา
จะรอได้บ้า
มึงจะรันดิโมได้เหลือกูแล้ว
วิ่ง
จะรันดิโมเย้
วิ่ง
วิ่ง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 
วิ่งไอ้เหี้ยผีเด็กไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
จะรันดิโม เอามึงเอา
ตายเลยไอ้
ตาย
โอ้ กูตายแล้ว อะไรวะ
อะไรอะไรไม่รู้กู อะไรทางไหนอะมันมาแล้ว มึงอย่าตามกูมา
ขอเอาตรงนี้ก่อนดีกว่าไอ้สัตว์กูกลัว
จีบมา
โชคดีเดี๋ยว
ไอ้ตังตันแม่มึงแม่มึง
ตาย อีกสักด่านสำหรับท่านผู้ชมนะครับผมก็เกมนี้ก็เป็นเกมแบบ จากภาคหนึ่งแล้วแม่งยังมีภาคสองให้เล่นนะครับ ด่านสุดท้ายแล้วนะครับผม
มีภาคสองนี้กูไม่เล่นนะ
ด่านอะไรเอ่ย
ไม่ต้อง ขอปิด ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยแม่งปิด
อีกสักด่านละด่านเป็นด่านตัวเหลืองกันเนี่ย
ไม่เอาคือแบบ
563 ครับ 563 563งานของกูยาวหน่อยก็ได้มา563
ไม่ว่า
563
เอายังไม่ปิดอ่ะ ยังไม่ปิด อ่ะ
563มึงปิดคลิปยัง
ยัง
โอเคก็สำหรับด่านนี้ก็เอาจะแหลกๆหน่อยนะครับผม ซึ่งด่านนี้เราจะเจอกับตัวเหลืองที่ชื่อว่าอะไรมันชื่อว่าอะไรลาล่าวะ โอเค สำหรับน้องๆน้องๆหนูๆทุกคนนะครับสำหรับคนที่ชอบSlendytubbies หรือว่าคนอื่นๆที่เคยดูมันนะว่ามันน่ารักขนาดไหน จนแม่ง นะตามนั้น ตามนั้นนะสำหรับคนที่ชอบ รออยู่นะเดี๋ยวรออยู่รออยู่เร็วกูกลัว อยู่ไหน เอ้า
อ้าวจิม
ค้าง เอ้า
อ้าว
หลุด
จิมหลุดหาย
ขออภัยนะครับ โอเค อีกสักด่านนะ เอาตัวไหนดีเอาดันเดิมอ่ะ คัตตาสัก10 อันพอละ152สงสัยอยู่นิ่งนานเกินไปก็เลย ไม่ได้
ไม่หลุดหรอกกูเข้ามาแล้วแต่มึงไม่เห็นกูดิ
ไหนอะมายัง โอเค พร้อมไหม สังเกตว่ามันใช้กล้องรุ่นอะไรวะเนี่ย เหมือนไอ้ปืนนี้เนี่ยไอ้ที่โดเรมอนมาเสกมา ไอ้ปืน ไอ้บอมอากาศอะ
เขาสตัวหัวขาด
อย่าฝนอย่าฝนอย่าฝน8 อันแล้ว ตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับโบราณสถานซึ่งมันอาจจะอยู่แถวนี้ก็เป็นได้
โบราณสถานไม่ได้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ก้อนหินครับ
โบราณสถานเอ้ามึงแยกกับกูทำไมอะ
หมดได้แย่คุณก็เดินมาดิ
ซึ่งนะเมื่อกี้อะใครผ่านนี่ผมยกนิ้วให้เลยสักแต่ห้ามตั้งคัสตาร์ด5 อันนะ <laughs> อันนั้นผ่านอยู่แล้ว
ยกนิ้วนิ้วอะไรนิ้วกลาง
ไม่ใช่
<laughs> ยกนิ้วกลางให้
<laughs> โอ้โหซาวแท็กอย่างหลอน
แท็กด่านนี้นี่ถือว่าหลอนใช้ได้นะฮะ
เหลือ8 อันนะครับ ดูรอบๆด้วย สังเกตนะครับว่ากล้องเนี่ยเป็นตัวสำคัญเหมือนเป็น night mission นะครับผม ใช้เป็นเวลาจำกัดในการส่องนะครับผม โอเค
โดดคลิกขวาแล้วก็โดดนะฮะ ถ้าจะหาคาตาต้องกดคลิกขวาแล้วก็โดดด้วยนะฮะ คาตามันถึงจะจัดในกาให้นะ
สำหรับคนที่ไม่กล้าดูนี่ปิดเลยนะครับผมเพราะมันมีฉากตกใจแล้วก็ ผมกรีดเยอะแยะนะฮะ
คนที่ขวัญอ่อนนะฮะ คนที่ขวัญอ่อนโปรดปิดไปก็ได้นะฮะไม่ได้ว่านะฮะ จะดูก็ได้นะฮะแต่ลดเสียงหน่อยนะฮะไม่งั้น
เอามันกรีด
คนอาจจะตายได้
ผมก็ ผมปรับไมค์ไว้ที่24เลเวล24นะผมก็อาจจะดังหน่อยเพราะผมกรีดบ่อยด้วย เฮ้ย ผมได้เห็นพลังงานบางอย่างอย่าเดินไปหา
มาหาใคร
เห็นไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ
เออ
พลังงานบางอย่าง
เฮ้ยเดี๋
มันมีพลังงานบางอย่างเดินอยู่ตรงนู้น
ยวเราจะทำการซูมกล้องเข้าไปหาพลังงานฮะ
เดินไปหามันทำไมอ่ะ
นี่ฮะพลังงานเดี๋ยวเราจะตามไปดูว่ามันจะไปเฝ้าคาตาตอนไหน
เมื่อ10 วิเสร็จแล้วเนี่ยมันจะทำงานไอ้นี่ใหม่นะครับผม
รีเจนกล้องนะ
รีเจน
เราจะทำการเดินตามพลังงานนะฮะ
อย่าบอกนะมันอยู่ไหนอ่ะ
กูก็ไม่รู้มันไปเฝ้าคาตาตรงไหนกูไม่รู้
โอ้ยขนลุกว่าเสียงซาวเนี่ยปิดได้ไหม
ไม่ได้ฮะโอ้โหแล้วให้ท่านผู้ชมตื่นเต้นมาก
ก็นะครับผมก่อนคลิปนี้ก็ปิดซีซั่น1ก่อนนะครับผมโอเคเป็นคลิปปิดซีซั่น1นะครับ เดี๋ยวรอผมปิดเทอมอีกแค่ ไม่กี่วันเองนะครับผมจะทำซีซั่น2แล้ว
ปิดเทอมแล้ว
ปิดแล้ว
อือฮะ เดี๋ยวไปฟังผลสอบอีกทีแล้วก็อีกยาว
จะเดินตามไปถึงไหนวะ
ไม่กูไม่รู้จนกว่ามันจะหยุดนิ่งตรงที่คัตตาร์ดอะ
มันเดินมาที่พลสถานอะ ฮะ
วิ่ง
ไหนวะ ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยกูไม่รู้ดู
ไหนวะ
เนี่ยมึง ดูดีดีดิ มึงวิ่งไปไหนอะจิม
ไหนวะมึงหนีอะไรมึงอะ
มันตะโกนแล้วมึงไม่ได้ยินเหรอ
ไม่เห็นมีอะไรเลย มาดูดิ
เออหายไปไหนวะ เอาเฮ้ยหาย
หายไปไหนแล้วนี่อัดนี่มอนอัดอยู่ป่ะเนี่ย
อัดอยู่
ก็
ตรงนี้นะฮะเป็นตรงที่ผมกระตกโคตร
ซึ่งตรงนี้เราเข้าสู่สถานนี้น่าจะแหลก
ดูไว้ด้วยโอ้ยกูบิน
มันจะอยู่ไหนเนี่ยนะ
ไม่
เจอละนี่ไง
หายไปไหนวะ เจออะไร
เจอผี
ไหนวะมันอยู่ไหนอะ
มันสั่นเป็นอะไรมากก็วะ เฮีย
มันอยู่ไหนผีอยู่ไหน
อุ้ย เนี่ย
อะไร ผีอยู่ไหนอะ
เฮ้ย ไอ้ขาวฮอตเหรอเนี่ย
ไหนวะ
เสื้อสีเหลืองเนี่ย มึงสั่น
ชาวล็อก
มึงสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยหาผีเข้าไงไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ตายเหรอ
เอ้ยไม่ได้วิ่งรอเลย
ไอ้เหี้ย
ไม่วิ่ง
มันเข้ามาแล้วไอ้เหี้ย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เข้ามาเร็ว ไอ้เหี้ยมาอีกแล้วเร็วๆรีบเข้ามา ไอ้เหี้ยวิ่งไปหาผีแล้วฟางอ่ะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมาเร็วเข้ามาเร็ว
ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ฮะ
ไอ้เหี้ยปิดอะไรที่กูได้ไอ้สัตว์
ถ้าอยากดูต่อไปดูของคุณยิมนะฮะผมไม่ไหว
ยังไม่ตั้งคลิปนะ โอ้โหมันตามกูติดติดเลยไอ้สัตว์ไปไปจะเข้ามาจะเข้าจะเข้าไอ้เหี้ย ตามมาวะ
152ว่ะ
ไปไหนแล้ววะ
มึงถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
ถ่ายอยู่ขออภัยนะครับสำหรับการกรีดตอนนี้ผมขวัญอ่อนอะไรง่ายนะครับผม แต่ยังดิ้นรนจะแคสเลยที่ไม่ตามตัวใครอยู่วะ แม่งตามแม่งไล่แดกไอ้54อยู่ดิวะ
ไม่รู้
เดี๋ยวเราจะตามเก็บคัตตาดีกว่านะครับเราจะไม่แบบ เอาไปมากแล้ว ซึ่งเดี๋ยวต้องรอกล้องมารีเซ็ตมัน
เอ้าเข้าไม่ได้ป่ะเดี๋ยวมันโชคดีแล้วกูเข้าไม่ได้
เข้าใหม่เข้าใหม่
เข้าไม่ได้เข้ามันเด้งออก มันโชคดีแล้วโชคดีนะ
ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะคัตตาอยู่ไหนอ่ะ ไม่มีนะ ก็เจ็บคอหน่อยนะครับผมโอเคเพราะว่าผม เป็นหวัดอยู่ด้วย นะครับ
มันจะเป็นหวัดไหมเหรอ เมื่อวานมึงยังกรี๊ดแต่กูอยู่เลยนี่
เป็นแล้วเป็นแล้ว
แล้ว ก่อนจะได้มึงก็กรี๊ดแต่กูอยู่
เฮ้ยเจอจุดบั๊กอะ
อะไร
เจอจุดบั๊กอะมันไม่เป็นไรเลยอะผีมันอยู่เนี่ย
ใช่มันมีจุดบั๊กมันจุดที่ผีมันจะยืนสตัน
ผียัง นี่ไงตรงนี้ไง
แต่ถ้ามึงเข้าไปใกล้ๆมันมันจะเบลอเบลอเบลอมึงในทันที
เฮ้ย เรารีบไปหาคาตากันดีกว่า
จริงไหม
ว่าไง ถ้ามันไม่ได้อยู่ในบรสถานเราก็ต้องรีบเก็บตรงนี้นะครับเพราะว่าทางหนีมันน้อยมาก โอเค ก็ขออภัยสำหรับการมีอะไรกดแบบเสียงดังๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไมค์แล้วตอนนี้ไมค์เสียนะครับ คาตาไปเหลืออีก6อัน
เกม ไม่กูอัพคลิป2 ชั่วโมงกว่าเอ้ย2,000 นาทีกว่าเลยวะ
แปลงไฟยัง
ของกูไม่ต้องแปลงไฟอัพลงได้เลย
ต้องแปลงไฟนะ
ลองโปรแกรมแป๊บอะนะ
ทุกโปรแกรมต้องแปลงไฟนะถ้าอ่านมาแล้วอ่ะ
ทำไมกูลงอีกคลิปได้เลยวะ
ผมหา อันนี้ไม่เจอเลย
คลิปแปลงไฟยังไงวะ
เอาละฮะเรามาทะลึ่งกับมันซะหน่อยเนี่ย
ไม่ต้องเดี๋ยวกูเปิด Camtasia ดีกว่า มี Camtasia ดู
มันบั๊กเข้าไปได้อะ เนาะยิงเดียว
ถ่ายในโปรแกรมแฟบแล้วแปลงไฟใน Camtasia Studio
What the fuck What the fuck มันเข้าไปได้ไงอ่ะ ผีมันอยู่ตรงเนี้ย แต่ผมไม่อยากไปหาคัตตาร์ดแบบไม่มีผีไล่ไงมันจะไม่สนุกเอาสิ คุณชอบ
จิม ข่าวที่หายมาถึงมึงแล้ว ทำไมกูต้องพูดเหนือเลยวะ ทั้งที่กูไม่ใช่คนเหนือ What the fuck say
มันอยู่ตรงนี้มันไม่สนใจเลยอ่ะ
มึงเดินเข้าไปหามันสิ ลองเดินเข้าไปหามันดิ
เนี่ยมันไม่ขยับเลยอ่ะ
ลองเดินเข้าไปหามันดิ
เชี่ยไม่ไหวนะอย่างนี้ไม่ไหวนะมันบั๊กอ่ะ อุ้ย
เป็นไร
ตกใจภาพไม่มา
What the fuck say fuck
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย เราก็ต้องไปหาคัตตาร์ดก่อนดีกว่าป่ะ เราอย่าไปเล่นถ้ามันอยู่ตรงนี้ก็ปล่อยมัน
intro หาย
ผมมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งอ่ะคือผมติดอยู่ตรงเนี้ยถ้า
จิม intro หาย
ไอคนนั้นมันออกไปแล้วมันทำยังไงถ้าผมเก็บคาตาร์ดมันจะเก็บคาตาร์ดอยู่ในบรสถานน่ะ ผมคงตายแน่ๆถ้าแบบไอ้ที่นั่นมันออกไปอ่ะมันก็ต้องไล่ผมอยู่คนเดียว เพราะเป้าหมายอะมัน
เดี๋ยวกูเข้าไปให้ไหม
เข้ามาไหนเข้ามาไหนก็ได้ โอ้ย จะเข้าตายอีกแล้ว เหลือ4 อันนะครับโอเค <coughs> ตายแน่ๆเลยเนี่ยอยู่ไหนอีกอันนึงอ่ะ4 5 1มันยังไม่ออกใช่ไหม ไม่มีอ่ะหาไม่เจอโอ้ย มันไม่ยอมออกอ่ะเดี๋ยวส่องหาคัสตาร์ดก่อน มันอยู่ตามไหนจุดไหนวะ มันยังอยู่ป่ะน่ะ อย่าบอกนะมันออกที่พักไปแล้ว อยู่นะยังอยู่โอเค เราต้องซูมหาก่อนนะครับว่ามันอยู่ไหนคัสตาร์ด มันจะอยู่ตามที่จุดสำคัญนะที่มันไม่ใช่ พวกหินตามทะเลทรายอย่างเงี้ยไม่น่าจะใช่นะมันไม่อยู่แถวนี้หรอก ผมว่ามันอยู่ในโบราณสถานนี่แหละคัสตาร์ดแต่ผมหาไม่เจอเองมากกว่า
ถ้าแปลงไฟมันจะอัพคลิปเร็วขึ้นใช่ไหม
อยู่แล้ว
ถ้าถ่ายแล้วเองอัพไปเลยนี่มันจะช้า
ช้าช้ามาก
ช็อตอะ ตอนถ่ายไป รอเพื่อน1 ชั่วโมงกว่า รอเพื่อนนี่ชั่วโมงกว่าอัพคลิปอีกที่60,000 กว่าชั่วโมง
เจออีกอันแล้ว
60,000 กว่านาที
เหลือกี่อัน3 อันอ่ะ
ผมขอบ่นในคลิปคุณจิมก็ขอไปด้วย
<laughs> ปกติกันอยู่แล้ว มันอยู่ไหนอ่ะอีกอันนึงอ่ะหาไม่เจอไอ้3 อันอ่ะ
จริงๆผมก็อยากถ่ายฮะแต่ว่า ผมเพิ่งมารู้ว่ามันต้องแปลงไฟมันถึงจะเร็วขึ้นก็
มีกัน 3 อัน
ปิดไปแล้วนะ <laughs> โอเคก็น่าจะถ่าย PT 2กับคุณจิมอีกรอบหนึ่งนะ
โอเคงั้นแหมมันคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเรามาเจอกันใน part 2กันดีกว่านะครับผมสำหรับคนที่อยากดูผมกรี๊ดก็ ติดตามกดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้านล่างด้วยนะครับผมก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย